สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ วิธีการลงทะเบียนของการจองตรวจ PCR ที่เกาหลีนะคะ อันนี้คือทุกคนน่ะจะต้องตรวจโควิดหลังจากที่ลงเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะคะ วิดีโอนี้ก็จะไม่มีหน้าเตยนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องคิดถึงกันนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้ามีหน้าเตยแน่นอนอันดับแรกนะคะ ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์ safe2gopass.com นะคะ พอเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะ ขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ขึ้นมา หน้านี้นะคะเขาจะให้เราเลือกว่าจะเป็นภาษาเกาหลีหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยไม่มีนะ เราก็เลือกภาษาอังกฤษค่ะ คลิกเข้าไป พอคลิกแล้วมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ เราก็กดลงทะเบียนแล้วก็เริ่มได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมาทำการลงทะเบียนก่อนนะคะ เพราะเรายังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลย เราก็กดตรง sign up นะคะมาหน้าถัดไปนะคะ ก็เลือกอันที่ 3 นะคะ มันแปลว่า คนต่างชาติที่ไม่ได้มีประกันสุขภาพในเกาหลีนะคะทุกคน เสร็จแล้วมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ เราก็ต้องกด ยอมรับนะคะ ก็คือ agree to all จากนั้นมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ ให้ใส่ชื่อของเราลงไปนะคะ ต่อไปเนี่ยก็ใส่เป็นตัวของอีเมลนะคะ แล้วก็กด ตรง send code ทีนี้ให้เราไปดูในอีเมลของเรานะคะ ที่ใส่ลงไปในระบบนี่แหละ ว่าได้รับเป็นตัวอีเมลจาก Safe to Go Pass ไหม มันจะเป็นตัวเลขทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ในอีเมลเราก็มาใส่ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็ใส่เป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ตั้งรหัสของเรา โดยในรหัสมันก็จะต้องมีตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ แล้วก็มีตัวเลข แล้วก็มีสัญลักษณ์ เสร็จแล้วตรง confirm password นะคะ ให้ใส่รหัสให้เหมือนกันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็กดปุ่มสีเขียวตรงนั้นได้เลย จากนั้นมันจะขึ้นถามเรานะคะว่าเราต้องการที่จะลงทะเบียนด้วยข้อมูลอันนี้ใช่ไหม ถ้าข้อมูลของเราถูกต้องหมดนะคะ ก็กดโอเคได้เลย มันก็จะขึ้นว่าโอเคลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาสู่ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่ นามสกุลใส่ชื่อให้ตรงกับในพาสปอร์ตค่ะ จากนั้นเลือกเพศนะคะ male ก็คือผู้ชาย female ก็คือผู้หญิง แล้วก็เลือกสัญชาติค่ะเป็นไทยแลนด์ แล้วก็จากนั้นใส่เป็น passport number นะคะ หมายเลขพาสปอร์ตของเรา จากนั้นนะคะก็กด register หรือว่าลงทะเบียนได้เลย กดปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาก็คือการใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว มันจะเด้งมาที่หน้า login นะคะ ให้ใส่อีเมลของเราแล้วก็ password ที่เราตั้งไว้ค่ะ จากนั้นนะคะอย่าลืมคลิกตรง I'm not a robot ด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็กด login ได้เลย เพื่อที่จะทำการจองกันต่อไป มันจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ ก็คือเขาให้ใส่ในส่วนของข้อมูลการเดินทางของเรา ก็คือคลิกไปที่ตัวนี้ได้เลยกรอบสีดำๆพอคลิกปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นข้อมูลที่เราเคยใส่ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เราสามารถกดแก้ไขได้ก็คือกดตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าทุกอย่างมันถูกต้องเรียบร้อยแล้วให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะเจออันแรกนะคะ เขาจะให้เราเลือกว่าเราเนี่ยจะออกจากสนามบินอินชอนหรือว่าจะเข้าสนามบินอินชอนนะคะ เราก็ต้องเลือกติ๊กตรงที่จะเข้านะคะ ก็คือ entry อันที่ 2 จากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราเนี่ยออกมาจากสนามบินไหนนะคะ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกสุวรรณภูมิค่ะ จากนั้นนะคะให้ใส่ตัว flight number นะคะ ว่าหมายเลขเที่ยวบินของเราเนี่ยหมายเลขอะไรค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ ให้มาใส่ตรงวันที่เดินทางค่ะ ก็คือใส่วันเดือนปีที่เดินทาง แล้วก็ใส่เวลาแล้วก็นาทีที่ถูกต้องตาม ข้อมูลของเที่ยวบินของเราด้วย เสร็จแล้วนะคะให้ใส่วันที่จะถึงค่ะ ก็คือวันเดือนปีที่จะถึงบวกกับชั่วโมงและนาทีที่เราจะถึงที่เกาหลีด้วย อันต่อไปนะคะให้ใส่ในส่วนของที่อยู่ที่เกาหลีนะคะ ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้จะเป็นเบอร์ตัวเองก็ได้ หรือว่าจะเป็นเบอร์คนที่รู้จักก็ได้ค่ะ ที่เป็นเบอร์เกาหลี ใส่ข้อมูลเสร็จแล้วก็กด register ลงทะเบียนต่อไปได้เลยนะคะ มันจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลของเราทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วให้เราไปกดตรง book your reservation ก็คือทำการจอง พอกดเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเด้งมาที่หน้าเห็นด้วยกับเงื่อนไขอีกทีนึงนะคะ เราก็กด agree to all คือเราเห็นด้วยทั้งหมดเนาะ แล้วก็กด next ถัดไปได้เลย โอเค ถัดมาจะขึ้นมาที่หน้านี้นะคะ ตัวเนี้ยอันแรกอะค่ะ มันก็คือถ้าสมมุติว่าเราเดินทางกับคนอื่นด้วย แล้วคนอื่นต้องตรวจด้วยเนี่ย ให้เรามาใส่จำนวนตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราเดินทางคนเดียวต้องตรวจคนเดียว ไม่ต้องใส่ให้มันเป็นศูนย์ไว้ แต่ถ้าหากว่าเราเดินทางกับแฟน หรือเราเดินทางกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ให้เราใส่จำนวนว่ามีเพื่อนทั้งหมดเท่าไหร่ที่ไปกับเรา โดยที่ไม่นับเราเข้าไปนะคะ จากนั้นต่อมานะคะเขาจะเขียนว่าตัว test item นะคะก็คือ RT PCR มันจะขึ้นให้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของราคาค่ะ ราคาของคนเกาหลีนะคะ ที่ต้องการตรวจกับราคาของชาวต่างชาติที่ไม่ได้มี ประกันสุขภาพในเกาหลีเนี่ยราคาเท่ากันนะคะ ก็คือ 80,000 วอน ก็จะประมาณ 2,500 บาทนะคะ โดยประมาณนี่นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยเขาก็จะบอกนะคะว่าจำนวนของคนที่จะตรวจนะคะ อันนี้คือรวมเราแล้วเนี่ยก็คือมี 1 คนเตยไปคนเดียวเนอะเตยก็มี 1 คน ถ้าหากว่าเราใส่จำนวนเพื่อนข้างบนไปอีก 1 ตรงนี้จะขึ้น 2 คนนะคะ ก็คือเรา 1 คนแล้วก็เพื่อน 1 คน ถ้าหากว่าเราเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วเราก็กด next ต่อไปได้เลยต่อไปจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ หน้านี้เนี่ยคือส่วนของสถานที่ตรวจว่ามันมีที่ตรวจตรงไหนบ้างนะคะ อย่างในนี้เนี่ยจะมีบอกเลยว่า terminal ที่ 1 มี 2 จุดที่จะตรวจได้ terminal ที่ 2 จะมี 1 จุดที่จะตรวจได้นะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องตรวจ terminal ไหน ให้เข้าไปคลิกตรง Airline by Terminal ค่ะตรงนั้น จากนั้นมันจะขึ้นในส่วนของสายการบินทั้งหมดมานะคะ ให้เราเช็คว่าเราขึ้นมากับสายการบินไหน แล้วสายการบินนั้นน่ะอยู่ terminal ที่ 1 หรือ terminal ที่ 2 อย่างของเตยนะคะขึ้นกับไทยแอร์เวย์นะคะ การบินไทย การบินไทยก็จะอยู่ใน terminal ที่ 1 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เตยจะจองตรวจโควิดนะคะ เตยก็จะจองใน terminal ที่ 1 เตยสามารถเลือกได้ 2 ที่ก็คือจะเป็นข้างซ้ายหรือว่าข้างขวา ในส่วนนี้คือเลือกอันไหนก็ได้นะคะ เพราะยังไงเราก็ต้องเดินไป 1 ที่อยู่ดีเนาะ เวลาเราเลือกเราก็กดคลิกเข้าไปนะคะ เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะคะ ก็คือเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยว่าคนตรวจ 1 คนถูกต้องไหมตรวจแบบ PCR ถูกต้องหรือเปล่า สถานที่ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องนะคะ ก็กดถัดไปได้เลย ส่วนตรงนี้นะคะเป็นการบอกเวลาเฉยๆว่าเขาทำการเวลาไหนบ้างเนาะ อันนี้กดโอเคได้เลยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปจองเรื่องเวลาข้างในกัน อันนี้จะเป็นการจองเวลานะคะทุกคนคือเตยอยากให้ทุกคนนะคะ ดูเวลาที่เครื่องลงแล้วก็นัดไปประมาณ 1 ชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะ หรือว่า 2 ชั่วโมงก็ได้ แล้วเราก็จองเวลานั้นไป สมมุติว่าเตยนะคะ เครื่องลงตอน 7 โมงเตยก็จะจองเราประมาณ 9 โมงหรือ 9 โมงครึ่งนะคะ ถามว่าไปก่อนเวลาได้ไหมไปหลังจากนี้ได้หรือเปล่า ไปได้ทั้งวัน เอาจริงๆแล้วคือไปได้ทั้งวันอะในส่วนของเวลาเนาะเขาไม่ได้ fix มากเท่าไหร่ จองเวลาเสร็จแล้วนะคะ กด next ถัดไปได้เลย หลังจากนั้นจะขึ้นมาที่หน้านี้นะคะ ทุกคน ตัวแรกนะคะ ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ทางเขาสามารถติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉิน ใส่ลงไป ต่อไปนะคะเขาถามว่าเราจะรับผลยังไงนะคะ ก็คือเราสามารถไปรับได้ที่จุดที่เราตรวจที่สนามบิน หรือรับทางอีเมลก็ได้นะคะเนี่ย อย่างในระบบเนี่ยมันจะติ๊กไว้ให้แล้วว่ารับทางอีเมล หรือว่าปริ้นเอาเองจากเครื่อง kiosk นะคะ ที่อยู่ในสนามบิน เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่ถ้าหากว่าจะไปรับที่จุดที่เราตรวจเราก็ติ๊กอันแรกไปด้วยนะคะ ต่อไปมันจะขึ้นข้อมูลทั้งหมดของเรานะคะ เราก็ตรวจเช็คให้ดีว่าถูกต้องหมดหรือเปล่า เวลาที่เราจองอ่ะขึ้นถูกต้องไหม จากนั้นก็กด complete ก็คือเสร็จสิ้นได้เลย ถ้าได้หน้านี้ขึ้นมานะคะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการจองเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะปริ้นหน้านี้ออกมาได้เลย หรือไปดูในอีเมลก็ได้นะคะ เขาจะส่งข้อมูลไว้ให้ประมาณนี้ เราก็ปริ้นตัวใบนั้นออกมาได้เลย ณ วันที่เรามาถึงสนามบินนะคะ ผ่านพี่ตม.เรียบร้อยแล้วให้ออกมาข้างนอก รับกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดินออกมานอกสนามบิน ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะว่ามันอยู่ฝั่งไหน บางคนอาจจะงงว่าฝั่ง West คือฝั่งไหนฝั่ง East คือฝั่งไหนเราไม่รู้นะคะ เราถามเจ้าหน้าที่ได้เลย ไม่ได้เดินไกลมากนะคะ แค่ข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่งแล้วเราก็ไปตรวจ ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ รับเฉพาะบัตรเครดิตหรือเงินเกาหลีเท่านั้นนะคะ ตรวจเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออกมาใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะคะ จะขึ้นรถไฟอะไรก็ได้เนาะ ตัวผลนะคะ เขาจะส่งมายัง SMS ที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ ในเบอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็เขาก็จะส่งมาในอีเมลด้วยนะคะ ว่าผลนะเป็น negative เป็น positive อะไรแบบนี้เนาะ ถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้นะคะ เตยจะไปตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะ เอาไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ